มีนาะตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเรามีภารกิจแบบว่ากําลังจะเข้าเซเว่นนะครับเราจะไปทําอะไรน้องมีนาะ <ไป S 2> พูดเสียงดังๆเลยลุงยุทธไม่อยู่ไปซื้อเค้กให้ลุงยุทธนะคะทุกคนนะวันเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพิยุทธนะคะทุกคนนะไปดูกันว่าไปถึงบ้านลีแอคชั่นคือพี่ปู่โกหกพ่ยุทธว่าจะไปซื้อชีม นะคะแต่ก็ไม่ได้บอกหรอกว่าจะไปซื้อเฮ้ยหะรอโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเค้กในเซเว่นกันค่ะทุกคนตัวยาวๆเหมือนเหมือนตอนนั้นน่ะเออเอเอามาตั้งเค้กไว้แล้วก็จุดเทียนไว้แกะไปเอาแทกแตงโมมาเหรอใช่เหมือนเซอร์ไพรส์มีนาเลยใช่ป่ะค่ะโอเคโอเคนะมีนาลุงยุดมาแล้วนะคะกำลังเดินมานะคะ ไปน้องมีนาเดินนัำเนี่ยนี่นะคะเรากําลังเข้าเซเล่นนะคะทุกคนนะไปซื้ออเค้กให้ลุงยุทธก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเค้กหรืเอเปล่าน้นดึกขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน,นมันจะมีไป่อไหนนีนี่แหละได้หรือยังได,ได้ได้แล้วค่ะบอกได้แล้วค่ะได้แล้วไปไปเราไป

Happy birthday อามีนาลองด้วยกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แต่ว่าไม่มีไฟแชกอะ <c oughs> <c oughs> มาเป่านี้เป่าเทียมนี้ยเลยวอามาที่สว่างนี้คืออันนี้เตียมกับมีนามาแล้วเลยมีนาให้๋ยวบอกน้องามีนาซื้อให้ลงยุ่ คือเตียมกับน้องมินามาเลยนะเนะว้ยสองคนอ่ะเออโอ้หนี่มันเกิดลงยุทธทำงานจนลืมมันเกิอดอ่ะทำงานจนลืมมันเกิดทิ่ดูโอ,อ้เพราะจะหยุดวันนี้นั่นเนองเนาะใช่วันนี้วันเกิดพี่ยุทธยพ่งพิพาทนานว่าจะหยุดนะครับผมแต่ว่าทำงานทั้งวันในวันนี้อ,อ่ะเป่าเทียมเทียมเอออ่ามินาคุยพรให้ลงยุทธหน่อยเร็วอุยพรให้ลงยุทธว่าอะไรขอให้อะไรขอให้ลงยุทธอะไรอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง ว้ควรจะยืดได้อยากให้หนูยได้อะไรอ่ะได้อะไรได้อะไรเออไม่เป็นไรได้งานเยอะๆได้งานเยอะๆพูดดิได้งานได้เยอะเออจะได้เงินที่หนูพูดได้สือนีอ่ขอบคุณจ้าวันนี้มันเกิดนะครับผมขอบคุณพี่ปูด้วยนะที่ซื้อให้นะครับเฮ้ยพี่ไม่เคยเป่าเ,เ,เ,เค้กนะ จริงๆพี่ยุงไม่เคยเป่าเค้กนะคะทุกคนก็มันนานแล้วตั้งแต่เค้กก็ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนเล็กๆแต่ว่าด้วยความตั้งใจของพี่ปูกับน้องมีนาก็คืออยากให้พี่ยุทธได้เป่าเค้กนะคะคนเราก็เหมือนเค้กนะครับซื้อมาแล้วก็ต้องกินนะครับออกิดมินตัวเองเลยลูกยองเลยนี่เลย มึงก็อยากเล่นนะนี่ว่าหมูทาคืนแล้วพี่นาว่าหมูทาคืนแล้วทำคืนแล้วให้ทำคืนอ่ะทำคืนทำคืนอ่ะทำคืนแล้วเร็วให้ทำคืนนิดเดียวนิดเดียวลูกโอ้ยสองหันว้าวถ้าเห็นเดนกทำดอกทานเดียวเอาเด็กแค่นี้เดียวนี่เจ้านิดเดียวเดียวไปม่กินป่ะอ่ะเอาไปกินเร็วๆนี่นะเอาไปกินลูกไะเฮ้ยขาลืมคนหนึ่งเขาลืมคนหนึ่งพินาแล้วทุกคนหนึ่งลืมใครนั่นไง